สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนออกจากเขตที่พักของตระกูลเจิ้งเขาก็เหินร่างออกนอกเมืองไปสมทบกับฉงเฉวียนที่รอคอยอยู่ ฉงเฉวียนนั้นตอนนี้อยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งด้านหลังมันไม่ไกลปรากฏลงน้ำแข็งอันมีร่างเฟิ่งเทียนบูหลับไหลไว้ตั้งอยู่อย่างสงบ เพื่อความปลอดภัยของทั้งสองคนต้วนหลิงเทียนเองก็ได้จัดตั้งข่ายอาคมสังหารเอาไว้มากมายหน้าปากถ้ำต่ำกว่าผันแปรธรรมชาติขั้นที่เจ็ดล่วงล้ำเข้ามาตายตกสถานเดียว นายน้อย เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนย้อนกลับมาแล้วสองตาฉงเฉวียนก็สว่างวาบขึ้นมาด้วยความยินดี พวกเราไปกันเถอะ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าคราหนึ่งก่อนที่จะโบกมือเบาๆปรากฏพลังไร้สภาพคลุมครอบร่างฉงเฉวียนกับลงน้ำแข็งเอาไว้หอบหิ้วทั้งสองพุ่งทะยานออกจากถ้ำไม่นานก็เหินขึ้นฟ้าสูงเหาะทะยานตัดฟ้ามุ่งหน้าอุดรทิศ จากแผนที่แผ่นนั้นข้าเองก็นับว่ามาถูกทางแล้วแม่น้ำรั่วสุยอยู่ทางนี้สินะ ต้วนหลิงเทียนที่มองตะวันเพื่อจำแนกทิศทางอีกครั้งก็พุ่งทะยานออกไปด้วยความเร็วสูง แผนที่แผนที่ต้วนหลิงเทียนได้เห็นมาตอนอยู่ที่บ้านสกุลเจิ้งนั้นแม้มันจะไม่ใช่แผนที่แผนที่เขาต้องการ แต่ทว่ามันก็บ่งบอกทิศทางของแม่น้ำรั่วสุยให้เขารับรู้คร่าวๆได้ เขาต้องออกจากทะเลทรายตอนเหนือก่อนที่จะเหินร่างตัดผ่านพื้นที่พื้นที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับทะเลทรายตอนเหนืออีกไม่กี่แห่งไม่นานเขาก็จะบรรลุถึงแม่น้ำรั่วสุยแล้ว ในระหว่างทางต้วนหลิงเทียนก็สะบัดมือเรียกแท่งศิลาประหลาดที่เขาได้รับจากขุมทรัพย์จักรพรรดิออกมาดู แท่งหินนี้มันก็อยู่ในชั้นสองของตำหนักฉิงฟง เหตุผลที่ทำให้เขาเก็บมันมาด้วย เพราะในนี้มันมีข่ายอาคมพิสดารประการที่สามารถรวบรวมพลังงานยิบย่อยและปลดปล่อยออกมาใช้งานได้ สิ่งนี้นับว่าเป็นตัวเพิ่มพูนพลังได้อัศจรรย์จนชวนให้ใจหายใจคว่ำนัก หากสามารถรวบรวมพลังยุทธของจอมยุทธนับร้อยมาอยู่ที่คนคนเดียวได้คนผู้นั้นจะมีพลังฝีมือร้ายกาจขนาดไหนกัน นี่คืออารมณ์นึกคิดชั่ววูบที่ทำให้ต้วนหลิงเทียนเลือกที่จะเก็บมันกลับมา เขาต้องการศึกษาชุดอาคมที่ร้อยเรียงเป็นข่ายอาคมในแท่งหินดังกล่าวเพื่อดูว่าเขาสามารถนำมันมาปรับหรือประยุกต์ใช้กับค่ายกลมนุษย์ได้หรือไม่ ในฐานะตัวตนที่ได้ดูดซาบหลอมรวมเข้ากับความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด แน่นอนว่าความเข้าใจในอาคมจารึกของต้วนหลิงเทียนยิ่งสูงล้ำนักทั้งตอนนี้เขายังเริ่มปรับเปลี่ยนองค์ความรู้สร้างอาคมเอกลักษณ์เฉพาะของเขาขึ้นมาหลายอาคมแล้ว ดังนั้นจึงไม่ได้นับว่าเป็นเรื่องยากอะไรที่เขาจะสามารถศึกษาชุดอาคมในแท่งหินนี้ได้ อาคมนี้สามารถรวบรวมพลังงานต้นกำเนิดจากหินต้นกำเนิดได้ง่ายดาย แต่มันกลับไม่อาจรวบรวมพลังงานต้นกำเนิดของมนุษย์หรือสัตว์อสูรปีศาจอะไรได้ หลังจากที่ศึกษาอยู่ สองถึงสาม วันจนถ่องแท้ ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวออกมาพร้อมระบายลมหายใจด้วยความผิดหวัง ยิ่งไปกว่านั้นกระทั่งจะใช้หินต้นกำเนิดก็ยังต้องหาภาชนะกักเก็บพลังที่เหมาะสมถึงจะปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาได้ ทั้งต้วนหลิงเทียนยังค้นพบเรื่องนี้ ตอนนี้เขาก็ตระหนักได้แล้ว ความคิดที่จะใช้คนทลายคนรวมพลังๆเพื่อจ่ายส่งไปรวมไว้ที่คนคนเดียวนั้นเป็นอะไรที่ตื้นเขินอยู่บ้าง สำหรับจอมยุทธมนุษย์คงยากที่จะมีใครรองรับพลังงานต้นกำเนิดของคนอื่นได้เพราะร่างผู้คนจะอย่างไรเสียก็สร้างขึ้นมาจากเลือดเนื้อคงมิอาจทนผลกระทบการรวบรวมพลังอันมหาศาลได้ หากผิดพลาดอะไรแม้เพียงเล็กน้อย มีหวังร่างได้ระเบิดตายก่อนที่จะได้สำแดงพลังของอาคมรวมพลัง พอคิดถึงจุดนี้ใจต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ถึงเรื่องหนึ่ง เช่นนั้นข้าคงไม่อาจใช้ข่ายอาคมชุดนี้กับมนุษย์อะไรได้ แต่ถ้าหากสร้างเป็นหุ่นเชิดที่จารึกอาคมควบคุมความเข้มข้นของพลังงานต้นกำเนิดให้ดี ข้ายังพอใช้อาคมชุดนี้สร้างค่ายกลหุ่นเชิดสังหารที่สามารถรวบรวมพลังปลดปล่อยพลังอันน่าพรั่นพรึงได้อยู่ เมื่อความคิดนี้ผุดขึ้นในใจต้วนหลิงเทียนเขาก็คิดทบทวนกระบวนการและความเป็นไปได้อยู่นานจนพอจะเห็นลู่ทางและความสำเร็จ สร้างค่ายกลหุ่นเชิดสังหารรูปแบบใหม่ ดวงตาต้วนหลิงเทียนเปล่งประกายวูบวาบตอนนี้ข้าเข้าใจอาคมทั้งหมดบนแท่งศิลานี้แล้วตราบใดที่มีวัตถุดิบพร้อมข้าสามารถเริ่มจารึกอาคมจัดตั้งค่ายกลอะไรได้ทันที นอกจากนี้ข้ายังสามารถสร้างค่ายกลหุ่นเชิดสังหารด้วยกลวิธีเฉพาะ โดยยึดรูปแบบที่อยู่ในแท่งศิลานี้เพื่อสร้างอาคมหลอมรวมพลังให้พวกมัน อย่างไรก็ตามข้ายังมีหินต้นกำเนิดขั้นกลางที่จำกัดนักทั้งถึงให้มีหินต้นกำเนิดขั้นกลางมากพอ แต่สุดท้ายพลังของหุ่นเชิดก็ยังมีจำกัดข้าต้องหาหินต้นกำเนิดระดับสูงเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของหุ่นเชิดสังหาร ต้วนหลิงเทียนคิดในใจอย่างอุกอาจตอนนี้เขาเพิ่มเป้าหมายหลักขึ้นมาอีกอย่าง เป้าหมายใหม่นี้คือการรวบรวมหินต้นกำเนิดระดับสูงเป็นจำนวนมาก จากนั้นด้วยอาศัยหินต้นกำเนิดระดับสูงเขาย่อมจัดตั้งค่ายกลหุ่นเชิดสังหารที่แข็งแกร่งมากขึ้นทั้งยังอาศัยข่ายอาคมหลอมรวมพลังเพื่อเพิ่มพูนพลังสังหารให้พวกมันได้ ถึงตอนนั้นถ้าข้ามีหินต้นกำเนิดระดับสูงมากพอหุ่นเชิดสังหารของข้าย่อมสามารถปลดปล่อยพลังอันน่าพรั่นพรึงได้แน่ ต้วนหลิงเทียนคิดในใจ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่เขาจะจัดตั้งค่ายกลหุ่นเชิดสังหาร ก็แค่เตรียมวัตถุดิบนู่นนี่นั่นเพื่อทำการจารึกอาคมจัดตั้งค่ายกลเท่านั้น เรื่องพวกนี้มีเขาสามารถประยุกต์ใช้จากความรู้มากมายในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด แต่หินต้นกำเนิดระดับสูงก็หาได้ยากเกินไปในแหวนมิติของไอพวกเฒ่าชรานั่นรวมกันแล้วก็มีอยู่แค่สามร้อยกว่าก้อนเท่านั้น เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง เฒ่าชราทั้งสาม นั่นจะขี้หมูขี้หมาก็เป็นถึงราชันยุทธจากขุมพลังชั้นสองของทะเลทรายตอนเหนือน่าเสียดายที่ต้องมาดับสิ้นลงที่อาณาจักรพาล่องกันหมด นอกเหนือจากแหวนมิติของถงซานที่เขาเก็บไว้ตอนแรกด้วยตัวเองแล้วเขาก็ได้แหวนมิติของไปวีไห่กับเฟิงทงจากลี่ซวน อนิจจาแต่หินต้นกำเนิดระดับสูงที่พวกมันมีรวมกันแล้วยังได้แค่สามร้อยกว่าก้อนเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนยังคงจดจำเรื่องราวในวันวานได้ดี ตอนที่เขายังอยู่ในอาณาจักรพาล่องครั้งยังเยาว์เขาวุ่นวายกับเรื่องหาเงินหาทองมากมายเพียงไร พออย่างเยื้องมาโลดแล่นในเวทีอันเรียกว่าราชอาณาจักรต้านเขาก็ยิ่งแสวงหาความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เรียกว่าความปรารถนาที่จะได้รับหินต้นกำเนิดระดับสูงก็ไม่ต่างอะไรจากความกระหายที่จะได้รับความมั่งคั่งครั้งยังอยู่ในอาณาจักรพาล่องไม่มีผิด ข้าต้องการหินต้นกำเนิดระดับสูงจำนวนมาก แถมยังต้องใช้วัตถุดิบเลิศล้ำมากมายถึงเวลาที่ข้าจะต้องชะลอการเดินทางและหาสถานที่บ่มเพาะพลังฝีมืออีกครั้ง เพราะหากอาศัยพลังฝีมือเพียงเท่านี้นับว่าค่อนข้างเสี่ยงไม่น้อยที่จะข้ามแม่น้ำรั่วสุยไปยังดินแดนรอบนอกส่วนกลางของทวีปเมฆล่อง ไม่ใช่แค่พลังฝีมือของข้าคนเดียวกระทั่งของชงเฉวียนก็ยังต้องเร่งเพิ่มพูนยกระดับอย่างเร่งด่วนถึงเวลาที่จะใช้ประโยชน์จากความสามารถของผู้หลอมสัตราและผู้หลอมโอสะระดับหนึ่งให้คุ้มค่าซะหน่อยแล้ว ต้วนหลิงเทียนเอ่ยคำรำพันกับตัวเองเบาๆแผนการมากมายผุดขึ้นในหัว แต่ถึงจะเป็นแค่หาที่พักอันเหมาะสม มันก็ต้องเป็นขุมพลังที่ทรงพลังที่สุดใกล้ๆกับแม่น้ำรั่วสุยมีเพียงขุมพลังชั้นสองขึ้นไปถึงจะตอบสนองความต้องการของข้าได้ เมื่อคิดเรื่องราวและตัดสินใจดีแล้วต้วนหลิงเทียนก็ไร้ซึ่งความลังเลอะไรทั้งลงน้ำแข็งรวมถึงชงเฉวียนถูกเขาหอบหิ้วบึ่งทะยานตัดฟ้าไปด้วยความเร็วสูงล้ำนับว่าความเร็วในการเหินทะยานข้ามนภาตอนนี้ยังเหนือกว่าก่อนหน้ามากนัก ไม่นานหลังจากที่ต้วนหลิงเทียนออกจากทะเลทรายตอนเหนือไปนั้น เงาร่างหนึ่งพลันเหินทะยานข้ามแดนดินไปด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้าออกจากเมืองต้าโม่กู่ลงใต้ความเร็วในการห่อเหินยังเหนือกว่าต้วนหลิงเทียนเสียอีก ร่างที่เหินบินนั้นหนึ่งนำส่วนอีกหนึ่งคล้ายถูกหอบหิ้วมาด้วย จินเอ๋อเจ้าไม่คิดจะเปลี่ยนใจเรื่องกลับไปจริงหรือ ชายชรากล่าวถามชายวัยกลางคนที่มันหอบหิ้วมาด้วยสีหน้าจริงจัง ท่านลุงตันเถียนของข้าถูกทำลายกลับกลายเป็นตัวพิการไร้พลังฝึกปรือแล้วให้ข้าอยู่ป้อมหมาป่านพาต่อยังจะมีประโยชน์อันใดข้าอยากกลับไปหาท่านแม่ ชายวัยกลางคนกล่าวออกด้วยน้ำเสียงจริงจัง เอาล่ะเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วลุงก็ไม่คิดฝืนใจเจ้า ชายชราผู้นี้เป็นถึงรองผู้นำป้อมหมาป่านพาที่แข็งแกร่งในบรรดารองผู้นำทั้งหมดหลัวฟู่ ส่วนชายวัยกลางคนที่มันหอบหิ้วเหินบินมาด้วยนั้นก็คือหลัวจินหลานของมันเอง หลัวจินใช้แส้ของมารดาเช่นนั้นมันกับหลัวฟู่จึงมีแส้เดียวกัน ต้วนหลิงเทียนเจ้าทำให้ข้าพิการพลังบ่มเพาะแม้ข้าจะไร้พลังทำอะไรไม่ได้ ทั้งไม่รู้ว่าจะกลับมามีอำนาจได้อีกหรือไม่แต่หากข้ากลับมาได้ข้าจักเผาเจ้าให้เป็นเถ้าถ่านไม่เหลือซากศพให้กลบฝังใจหลัวจินร่ำร้องโวยวายออกมาอย่างกับแค้น ตอนนี้เองในใจยังปรากฏร่างชุดม่วงที่มันเคียดแค้นเข้าไส้นำพาให้ใจยิ่งรุ่มร้อนไปด้วยไฟโทสะอันอาฆาต มันกัดแฟนแน่นหนาหน้ายังมืดดำลงปานตับเป็ด หลัวฟู่พาหลัวจินเหินออกจากเมืองต้าโมกู่ได้ไม่นานพลันมีร่างหนึ่งวูบตัดฟ้าเหินเข้าเมืองต้าโมกู่ด้วยความเร็วสูงจนก่อให้เกิดเสียงแตกระเบิดของอากาศพริบตาเงาร่างนั้นก็มาหยุดเหนือน่านฟ้าป้อมหมาป่านพา ฟู่มม แม้ร่างดังกล่าวจะบรรลุถึงน่านฟ้าหมาป่านพาหากแต่ด้วยความที่มันอยู่เหนือฟ้าขึ้นไปเคียงหมู่เมฆจึงไม่ได้เรียกร้องความสนใจอะไรจากคนของป้อมหมาป่านพามากนัก มีเพียงร่างสี่ร่างเท่านั้นที่รับทราบการมาถึงและเร่งขึ้นไปต้อนรับอีกฝ่ายกลางหาว ยามนี้บนน่านฟ้าป้อมหมาป่านพาปรากฏหมาป่าที่มีขนสีฟ้าปกคลุมไปทั่วร่างหว่างคิ้วปรากฏสัญลักษณ์จันเสี้ยว สัญลักษณ์จันเสี้ยวเองก็เรืองรองออกมาด้วยแสงสีครามนวลตา ท่านผู้นำป้อม ร่างสี่ร่างที่ขึ้นมารอต้อนรับยังฟ้าเบื้องบน กลับเป็นรองผู้นำป้อมหมาป่านพา ภาพนี้หากให้ผู้คนภายนอกแลเห็นคงเป็นอะไรที่สร้างความตื่นตระหนกข่มขวัญกันไม่น้อย ที่แท้ผู้นำป้อมหมาป่านพาหาใช่ผู้คนแต่เป็นสัตว์อสูรปีศาจ อา สัตว์อสูรหมาป่าพยักหน้าก่อนที่ร่างมันจะสั่นไหววูบหนึ่งไม่นานก็กลับกลายเป็นชายชราในชุดสีเขียว เป็นผู้นำป้อมหมาป่านพาชิ่งหลาง ตอนนี้ทีท่าสายตาของชิ่งหลางยังคงเม่อเม่ออยู่ไม่น้อยคล้ายมีความหลังอันสะทกสะท้อนบางอย่างในใจ โชคดีนักที่ท่านบรรพบุรุษกลับมาได้ทันเวลาหาไม่แล้วข้าคงได้ทุกข์ทรมานภายใต้เงื้อมือของคุณหนูทั้งสองนั่นเป็นแน่ พอนึกถึงคุณหนูทั้งสองขึ้นมาร่างชิ่งหลางอดไม่ได้ที่จะสั่นระริก หากมันสามารถเลือกได้จะขอลบความทรงจำอันเลวร้ายที่ประสบมาให้หมดสิ้น แล้วหลัวฟู่เล่า ชิ่งหลางมองไปยังรองผู้นำป้อมที่มีกันอยู่แค่สี่คนค่อยกล่าวถาม รองผู้นำหลัวตอนนี้กำลังพาหลานชายไปส่งที่บ้านเกิดขอรับ ฟงเหวยที่เห็นว่าอารมณ์ของผู้นำป้อมมิค่อยจะสู้ดีก็รีบกล่าวตอบออกมาอย่างไม่กล้ารอช้า ชิ่งหลางพยักหน้ารับทราบเบาๆก่อนที่จะถามออกมา แล้วรางวัลที่พวกเราได้รับจากขุมทรัพย์จากกรพัดเล่า พวกเราได้เศษความลึกล้ำอันใดมาบ้างหรือไม่ ต้องกล่าวเลยว่าขณะที่ถามลูกตาของชิ่งหลางก็ทอแสงสว่างร้อนแรงด้วยความปรารถนายังฉายแววแห่งความหวังล้นปรี สิ้นคำถามของชิ่งหลางเหล่ารองผู้นำป้อมหมาป่านพาทั้งสี่รวมถึงฟงเหวยก็ได้แต่ก้มหัวลงต่ำริมฝีปากพวกมันกระตุกตะหงิดหงิดในลูกตายังเผยความกระอักกระอ่วนไม่น้อย หืม เมื่อเห็นว่าหน้าทั้งสี่เริ่มเผยความขื่นขมทั้งอีหลักอีเหลือยากจะกล่าวชิ่งหลางก็เอ่ยถามออกมาทันทีอะไรหรือมิมีเศษความลึกล้ำที่ข้าใช้ได้ ท่านผู้นำป้อม หลังจากที่ได้รับสายตาจากหนิงข้านและคนอื่นๆฟงเหวยรวบรวมความกล้าของมันมองไปยังชิ่งหลางด้วยรอยยิ้มฝืนๆค่อยกล่าวอย่างอับจนพวกเรามิได้รับสมบัติอันใดจากขุมทรัพย์จักรพรรดิเลย มิเพียงเท่านั้นรุ่นเยาว์ทั้งยี่สิบคนของพวกเราที่เข้าไปยังขุมทรัพย์จักรพรรดิล้วนตกตายหมดสิ้น หลังจากกลั้นใจกล่าวออกมารวดเดียวจบฟงเหวยก็มองไปยังชิ่งหลางด้วยแววตาทดท้อ ชิ่งหลางที่ยืนอย่างเงียบงันนั้นแม้ร่างจะและสงบแต่ใจก็เริ่มประตูเจตนาฆ่าฟันออกมาทันที โดยเฉพาะลูกตาทั้ง สองยามนี้ยังฉายแววเย็นเยือกน่ากลัวปานจะกินเลือดเนื้อผู้คนเสียให้ได้ที่แท้เกิดอะไรขึ้นกันแน่พูด ชิ่งหลางกล่าวถามเสียงเย็น ท่านผู้นำป้อมทั้งหมดล้วนถูกคนผู้หนึ่งสังหารฟงเหวยยิ้มคืนขม ขณะเดียวกันเงาร่างสีม่วงก็ผุดโผล่ขึ้นในใจของฟงเหวย เจ้าของร่างชุดม่วงนี้ยังเป็นผู้มาเข้าร่วมการประลองสิบราชวงศ์ที่พวกมันป้อมหมาป่านพาจัดขึ้น ทั้งคนคนนั้นยังสามารถเอาชนะรุ่นเยาว์จากทั่วทุกสารทิศและถือครองอันดับหนึ่งของการประลองสิบราชวงศ์ แทบจะทันทีที่สิ้นคำฟงเหวยกลิ่นอายพลังแกร่งกล้าพลันประตูออกมาท่วมร่างชิงหลางคลื่นลมเหนือฟ้าป่วนปั่นทันใดหมู่เมฆยังวิปริตแปรปรวน มันเป็นใคร น้ำเสียงชิงหลางเย็นเยือกเอ่อล้นไปด้วยจิตสังหาร ต้วนหลิงเทียนฟงเหวยกล่าวจบก็ระบายลมหายใจออกอย่างทอดถอน อะไรเป็นต้วนหลิงเทียน ทันทีที่ได้ยินคำตอบของฟงเหวยสีหน้าเย็นชาแววตาดุร้ายเอาเรื่องเปี่ยมจิตสังหารของชิ่งหลางก็สลายหายไปทันใดยังถูกความหวาดผวาปรันกลัวเข้ามาแทนที่ต้วนหลิงเทียนที่ชนะเลิศการประลองสิบราชวงศ์น่าหรือ พี่ใหญ่หลิงเทียนที่คุณหนูนั่นกล่าวถึง ต่อมาในใจของชิ่งหลางก็ปรากฏร่างรุณีน้อยวัยแรกแย้มชุดเหลืองขึ้นมาร่างมันยังอดไม่ได้ที่จะสั่นระริก ใช่ฟงเหวยพยักหน้ารับอย่างไม่รอช้า แล้วพวกเจ้าได้ไปทำอันใดต้วนหลิงเทียนหรือไม่ ตอนนี้เองแววตาของชิ่งหลางก็กลับกลายมาเป็นขึงขังดุร้ายอีกครั้งมันไว้ตามองรองผู้นำป้อมทั้งสี่อย่างคาดคั้น พวกเรามิได้ทำอันใด ทั้งสี่รีบกล่าวตอบพร้อมส่ายหน้า เฮ้อประเสริฐนักที่พวกเจ้าไม่ได้ทำอะไรพวกเจ้าจดจำไว้ให้ดีต่อให้หัวเด็ดตีนขาดก็อย่าได้ไปล่วงเกินต้วนหลิงเทียนเด็ดขาดตัวตนที่อยู่เบื้องหลังต้วนหลิงเทียนเป็นอันใดที่อยู่เหนือจินตนาการของพวกเจ้านัก ในขณะที่กล่าวสีหน้าท่าทางชิ่งหลางเผยความประหวั่นไม่น้อยน้ำเสียงยังจริงจังถึงที่สุด หลังจากที่ชิ่งหลางกล่าวออกมาให้ทั้งสี่คนได้ยินกันทั่วหน้าพวกมันอดไม่ได้ที่จะหันมองสบตากันทันทีต่างและเห็นถึงความหวาดกลัวในสายตาของกันและกัน นี่หลังจากที่จบการประลองสิบราชวงศ์ พวกเราได้บอกผู้คนที่มาตามล่าต้วนหลิงเทียนไป เรื่องนี้เราควรรายงานท่านผู้นำหรือไม่ ทั้งสี่ เริ่มหารือกันด้วยเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิด ข้าคิดว่าเรื่องนี้มิจำเป็นต้องรายงานให้ท่านผู้นำรู้ดีกว่า ในเมื่อท่านผู้นำหวาดกลัวคุณหนูเฉวียนในถึงเพียงนั้นคงประเสริฐกว่าหากพวกเรามิกล่าวออกไปหาไม่แล้วพวกเราโดนดีแน่ มิผิดเรื่องนี้พูดไม่ได้ ไม่นานทั้งสี่ก็เห็นตรงกัน ชิงหลางผู้นำป้อมหมาป่านพาก็ได้แต่ชักสีหน้ามืดมนเคร่งเครียดอยู่อย่างนั้น ในบริเวณพื้นที่ทางเหนือของทะเลทรายตอนเหนือปรากฏเงาร่างสามร่างเหินทะยานตัดฟ้าด้วยความเร็วสูง เป็นเงาร่างดารุณีน้อยสองคนและสตรีชราอีกนางหนึ่ง สีหน้าของสตรีชราไร้อารมณ์นักหากแต่ยามนางเหินร่างมวลอากาศรอบตัวกลับไม่กระเพื่อมสั่นไหวแม้แต่น้อยผิดจากบรรยากาศรอบๆตัวดารุณีน้อยทั้งสองลิบลับ คล้ายกับว่ายามนางเหินทะยานแหวกฟ้ามวลอากาศไม่ได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนที่ของนางเลย ชิงหนูให้ข้าอยู่นี่อีกสักพักไม่ได้หรือข้ายังไม่ทันได้เจอพี่ใหญ่หลิงเทียนเลย ดารุณีน้อยหันไปมองหญิงชราชุดฟ้าที่แลดูเงียบงันไร้อารมณ์ก่อนจะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงออดอ้อน คุณหนูหยุดสร้างปัญหาให้ข้าได้แล้ว ครั้งนี้นายท่านมิพอใจอย่างยิ่งที่ท่านนำคุณหนูเฉวียอีหลบหนีออกจากบ้านมากับท่านด้วย นายท่านยังกำชับให้ข้าพาคุณหนูทั้งสองกลับบ้านทันที หญิงชราชุดฟ้าได้แต่หันมามองดารุณีน้อยชุดเหลืองด้วยความจนใจแม้ในแววตาจะเต็มไปด้วยความรักความเอ็นดูก็ตามหากแต่เรื่องนี้นางจนปัญญาจริงๆดารุณีน้อยในชุดเหลืองนี้มิใช่ใครที่ไหนเป็นหานเฉวียไน พอได้ยินวาจานำเสียงอับจนของชิงหนูหานเฉวียนี่ก็เบ้ปากหน้าบึ้งกล่าวออกอย่างฮึดฮัดฮึมท่านพ่อช่างน่าเบื่อยิ่งข้าแค่ออกมาเที่ยวเล่นนิดเดียวจะอะไรกันนักกันหนาเล่าคอยดูนะกลับไปครั้งนี้ข้าจะไม่พูดกับท่านพ่อทั้งเดือนไม่สิข้าจะไม่พูดกับท่านพ่อสองเดือนเลยอ้าว วาจาเอาแต่ใจของหานเฉวียนในอดทำให้ดารุณีน้อยอีกคนที่เหินเคียงข้างกับหญิงชราอดไม่ได้ที่จะยิ้มเจือนๆออกมายังหันมองสบตากันอย่างช่วยไม่ได้ นี่ชิงหนูแล้วพวกเสี่ยวจินเสี่ยวเฮยเสี่ยวไปละทั้งสามออกมาจากสถานที่แห่งนั้นแล้วหรือไม่ ต่อมาไม่นานคล้ายหานเฉวียนนี่จะนึกเรื่องบางอย่างได้ออก นางเงยหน้าขึ้นไปมองหญิงชราชุดฟ้าก่อนที่จะกล่าวถามออกด้วยดวงตาโหยหา บนหน้าเล็กๆแสนงดงามยังเต็มไปด้วยความกังวลไม่น้อย ยังไม่คุณหนู หญิงชรานามชิงหนูส่ายหัวไปมา พวกมันจักปลอดภัยอยู่ดีไหมนะ หานเฉวียนได้กล่าวออกมาด้วยความกังวล เจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองย่อมมิน่าเป็นห่วงอะไร สายเลือดของพวกมันนั้นเข้าสู่ระดับมาตรฐานของสัตว์เซียนแต่แรกแล้ว ยังเป็นไปได้สูงที่พวกมันจักเปลี่ยนไปเป็นสัตว์เซียนกลายพันธุ์ ชิงหนูกล่าวตอบ แล้วเจ้าเสี่ยวจินเล่า สีหน้าหานเฉวียนได้เปลี่ยนสีเล็กน้อยถามออกด้วยน้ำเสียงกังวลมันคงมิเป็นใดใช่ไหมหากมันเป็นใดขึ้นมาข้ามิรู้จะกล่าวบอกกับพี่ใหญ่หลิงเทียนอย่างไร เรื่องนี้ข้าเองก็ยากจะตอบท่านเสี่ยวจินนั่น มันเป็นลูกหลานของสัตว์เซียนอย่างหนูสวรรค์ในตาหยกสายเลือดของมันมีเสถียรภาพยิ่งนัก แต่นั่นกลับทำให้ยากที่มันจักเปลี่ยนไปเป็นสัตว์เซียนหากจะเทียบกับเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสอง ชิงหนูได้แต่ส่ายหัวเบาๆในแววตายังเผยความไม่มั่นใจขณะกล่าวเรื่องราว แล้วหากมันเปลี่ยนไปเป็นสัตว์เซียนมิได้จักเกิดอันใดขึ้นเล่า หานเฉวียนได้กล่าวถาม ตกตายสถานเดียว ในฐานะของปีศาจที่ได้ก้าวออกมาจากสถานที่แห่งนั้นหญิงชรานามชิงหนูย่อมคุ้นเคยมันราวกับฝ่ามือตัวเอง ตกตายสถานเดียว วาจาเพียงแค่สี่คำทำให้หานเฉวียนได้ตื่นตระหนกนักสีหน้าท่าทางนางเปลี่ยนไปทันที เสี่ยวจิน เจ้าต้องมิเป็นอันใดนะ หานเฉวียนได้สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่อยภาวนาออกมา คุณหนูพวกเราควรไปได้แล้ว เสียงสงบของชิงหนูดังขึ้นอีกครั้งทันทีที่นางกล่าวจบก็ไม่ทันมีใครเห็นว่านางลงมืออย่างไรหากแต่ร่างทั้งสามพลันวุบหายไปในอากาศ ราวกับไม่เคยมีผู้ใดดำรงอยู่มาก่อน ห่างออกไปไกลแสนไกลจากทะเลทรายตอนเหนือปรากฏเกาะเล็กๆอันมีตำหนักแสนวิจิตรบรรจงหลังหนึ่งลอยล่องอยู่เหนือฟ้า บนชั้นลอยของตำหนักปรากฏร่างสองร่างยืนอย่างสงบสายตาเหม่อมองชมดูทะเลเมฆหมอกเบื้องล่าง ร่างสองร่างนั้นกลับเป็นบุรุษสตรีคู่หนึ่ง ผู้ชายมาในชุดคลุมสีน้ำเงินและดูสง่างามเพียงยืนอยู่เฉยๆก็ให้บรรยากาศลี้ลับ ใบหน้าของมันยังหล่อเหลาคมเข้มสมดั่งชายชาตรีราวกับเป็นประติมากรรมที่สรรสร้างมาอย่างประณีต คิ้วโค้งคมดั่งดาบหนาพอดี หว่างคิ้วยังเปล่งสง่าราศีอันน่าเกรงขาม ภายใต้คิ้วคู่ดาบปรากฏดวงเนตรกระจ่างปานทะเลสาบสงบที่กำลังเหม่อมองไปยังสุดขอบฟ้าไกลตาในแววตาคล้ายมีไอพลังสีเขียวครามวูบวาบ สายตายังคมกล้าปานมองทะลุได้ทุกสิ่ง สตรีข้างกายก็สวมใส่ชุดสีน้ำเงินเช่นกันใบหน้าของนางงดงามอ่อนโยนอย่างเป็นธรรมชาติความงามอันไร้แต่งแต้มยังผลให้สภาพแวดล้อมรอบๆและดูหมองมัวลงไปไม่น้อย เมื่อมายืนเคียงกันเช่นนี้ประหนึ่งภาพวาดคู่สวรรค์สร้างก็มีปาน พี่เฟิงท่านสมควรพาเทียนเอ๋อมาที่นี่ด้วยแต่แรกทิ้งเขาไว้ลำพังเช่นนี้ใจข้ากังวลนัก สตรีนางนั้นกล่าวออกมาเบาๆเสียงยังไพเราะพริ้งใจ หลัวเอ๋อเจ้ากล่าวเช่นนี้อีกแล้วข้าบอกแล้วว่าที่ข้าทิ้งเทียนเอ๋อไว้ที่นั่นเพราะมีเหตุผลบางประการ ทั้งหมดล้วนเพื่อประโยชน์ของเขาเองขอเจ้าเข้าใจพี่เถอะ ชายผู้นั้นกล่าว พี่เฟิงข้ารู้ว่าที่ท่านทิ้งเทียนเอียนเถียนไว้เพราะท่านอยากให้เขาได้มีประสบการณ์และเติบโตด้วยตัวเอง แต่ท่านจำเป็นต้องทำเช่นนี้จริงหรือให้เทียนเอ๋ออยู่กับพวกเราที่นี่แล้วท่านฝึกฝนเขาด้วยตัวเองมิดีกว่าหรือ เช่นนั้นยังทำให้ข้าวางใจกว่าที่ปล่อยเขาไว้คนเดียวมากนัก สตรีนางนั้นเอ่ยออกอีกครั้ง หลัวเอ๋อเรื่องนี้ไม่ใช่ข้าไม่เคยคิดที่เจ้ากล่าวมาข้าล้วนอยากกระทำยิ่งนัก แต่หากข้าพาเขามาที่นี่ด้วย รังแต่จะเกิดผลเสียต่อเขาและมีอาจทำให้เขาเติบโตขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น สำหรับเหตุผลในเรื่องนี้ข้าจนใจที่มิรู้จะกล่าวให้เจ้าเข้าใจได้อย่างไร แต่ในอนาคตเมื่อเจ้าได้พบเทียนเอ๋ออีกครั้งเจ้าจะเข้าใจข้าเอง ชายคนนั้นกล่าวออก แล้วหากเกิดอันใดขึ้นกับเทียนเอ๋อตอนเขาอยู่ลำพังเล่า สตรีนางนั้นยังกล่าวถามด้วยสีหน้ากังวลไม่หาย เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องกังวลข้าทิ้งยันเต่าไว้ให้เขาถึงสามแผ่นมันมากพอที่จะช่วยชีวิตเขาได้สามครั้ง ชายคนนั้นกล่าวปลอบประโลมสตรีด้วยน้ำเสียงมั่นใจ แล้วหากเขาใช้ยันจนหมดสิ้นแล้วเล่าจักให้เขาทำอย่างไร เช่นนั้นเขาก็ต้องพึ่งตัวเองแล้ว ท่านส่งคนไปคอยคุ้มกันเขามิได้เลยหรือ ยันเต๋าสามแผ่นนั้นเป็นขีดจำกัดสูงสุดที่ข้าสามารถแทรกแซงชะตาชีวิตและช่วยเหลือเขาได้แล้ว เขาต้องเดินไปตามทางหนทางแห่งโชคชะตานั่นด้วยตัวเองเท่านั้น หรือเจ้าคิดว่าบุตรชายของต้วนหรูเฟิงผู้นี้เป็นคนธรรมดากันเล่า แล้วหากเกิดอุบัติเหตุอันใดกับเขาเล่า พวกเราต้องเชื่อมั่นในตัวเขา หลังออกจากทะเลทรายตอนเหนือแล้วเดินทางมุ่งหน้าขึ้นเหนือมาตลอดทางในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็บรรลุถึงจุดหมายปลายทางในที่สุด มันเป็นดินแดนที่ติดกับแม่น้ำรั่วสุย สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าดินแดนเป่ยหลิง ดินแดนเป่ยหลิง เป่ยหลิง หืมถ้าจำมิผิดยามนั้นระหว่างที่เดินทางไปกับลุงเฟิ่งเหมือนท่านลุงเฟิ่งจะช่วยชีวิตพี่น้องคู่หนึ่งเอาไว้นี่นารู้สึกทั้งสองนั่นจะมาจากดินแดนเป่ยหลิงด้วยเช่นกัน เป่ยหลิงตอนนั้นผมแปลว่าขุนเขาอุดรขอทับศัพท์แทนนะ เพราะมันเป็นชื่อสถานที่เขตกับทะเลทรายตอนเหนือแล้วต้วนหลิงเทียนที่ลอยร่างกลางหาวมองไปยังโลงน้ำแข็งที่อยู่ข้างกายกล่าวให้ชัดคือมองไปยังสตรีที่นอนอยู่ในโลงขณะกล่าวพึมพำออกมา ตระกูลลู่แห่งเป่ยหลิงงั้นหรือข้าสงสัยนักว่าตระกูลลู่มีอำนาจหรือไม่เพราะดูเหมือนที่นี่จะมีขุมพลังระดับสูงไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนบังเกิดความอยากรู้เรื่องนี้ขึ้นมาในใจ เพราะสำหรับต้วนหลิงเทียนแล้ว นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขามาดินแดนเป่ยหลิงเหตุผลที่เขารู้ว่าสถานที่แห่งนี้เรียกว่าดินแดนเป่ยหลิงเป็นเพราะแผนที่ของเจิ้งเหวยที่เขาหยิบยืมดูก่อนหน้านี้มันมีคำอธิบายชื่อสถานที่เอาไว้ชัดเจน เหนือขึ้นไปจากดินแดนเป่ยหลิงแห่งนี้ก็เป็นแม่น้ำรั่วสุยแล้ว ถึงแม้ว่าในแผนที่จะมีคำบอกถึงดินแดนเป่ยหลิง แต่ในแผนที่ก็ไม่มีรายละเอียดของดินแดนเป่ยหลิงอธิบายไว้แต่อย่างไร หากข้าอยากรู้เรื่องราวก็คงต้องลงไปสำรวจดูด้วยตัวเอง ต้วนหลิงเทียนพึมพำเบาๆต้วนหลิงเทียนนำพาฉงเฉวียนและเฟิ่งเทียนหวู่เหินร่างไปเบื้องหน้าสืบต่อค้นหาเมืองที่อยู่ใกล้ที่สุดของดินแดนเป่ยหลิงแห่งนี้ หลังจากที่ใช้เวลาสักพักใหญ่ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็พบเมืองในที่สุด เมืองนี้เป็นแค่เมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของดินแดนเป่ยหลิง แต่ถึงแม้จะเป็นแค่เมืองเล็กๆหากแต่ก็มีผู้คนสัญจรผ่านไปมาหนาตานัก ฉงเฉวียนพวกเราเข้าไปในเมืองกันก่อน หลังจากกล่าวบอกฉงเฉวียนเสร็จต้วนหลิงเทียนก็นำพาลงน้ำแข็งและฉงเฉวียนร่อนลงจากฟ้าไปยังเมืองเบื้องล่าง